ลักษณะและธรรมชาติของการเรียนรู้นะคะหนึ่งนะคะ การรับรู้คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมถาวรค่ะสองนะคะ เกิดจากการฝึกฝนและประสบการณ์ค่ะสามนะคะ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงชั่วคราวค่ะสี่นะคะ ต้องอาศัยการสังเกตแล้วก็การรับรู้ค่ะห้านะคะ เกิดขึ้นตลอดชีวิตของมนุษย์ค่ะหกนะคะ ต้องมีความหมายและความสำคัญต่อผู้เรียนค่ะเจ็ดนะคะ การเรียนรู้ไม่ใช่แค่วุฒิภาวะค่ะ แต่เป็นการฝึกฝนและการพัฒนาค่ะแปดนะคะ การเรียนรู้ของแต่ละคนแตกต่างกันค่ะเก้านะคะนำไปสู่การสร้างพฤติกรรมใหม่หรือพัฒนาพฤติกรรมเดิมค่ะสิบนะคะ เกิดขึ้นได้ทั้งแบบตั้งใจและแบบบังเอิญค่ะ ความหมายและความสำคัญของการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคคลอย่างค่อนข้างถาวรค่ะ เกิดจากการฝึกฝนหรือการมีประสบการณ์ค่ะ ความสำคัญของการเรียนรู้นะคะหนึ่งนะคะ การมีชีวิตรอดนะคะ อย่างเช่น เรียนรู้เพื่อหาอาหารรักษาสุขภาพ แล้วก็ป้องกันอันตรายค่ะสองนะคะ คือการปรับตัว อย่างเช่น สามารถเลือกวิธีปรับตัวให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมค่ะสามนะคะ คือป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะสี่นะคะ การประกอบอาชีพ ก็คือจำเป็นต่อความสำเร็จในอาชีพค่ะห้านะคะ คือส่งเสริมบุคลิกภาพหกนะคะ คือส่งส่งผลต่อสังคมและประเทศชาติค่ะ ก็คือช่วยพัฒนาเทคโนโลยีและคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ พฤติกรรมของบุคคลที่เกิดจากการเรียนรู้และแหล่งการเรียนรู้นะคะ พฤติกรรมของบุคคลที่เกิดจากการเรียนรู้นะคะ พฤติกรรมต้องเปลี่ยนแปลงอย่างค่อนข้างถาวรค่ะ เกิดจากการฝึกฝนหรือประสบการณ์ไม่ใช่วุฒิภาวะค่ะ พฤติกรรมที่เกิดจากวุฒิภาวะนะคะ เช่น การเดินของเด็กไม่ถือว่าเป็นการเรียนรู้ค่ะ พฤติกรรมที่เกิดจากปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายนะคะ เช่น การกระพริบตาเมื่อฝุ่นเข้าตาค่ะ ไม่ถือว่าเป็นการเรียนรู้ค่ะ แหล่งการเรียนรู้นะคะหนึ่งนะคะ สถานการณ์ทางธรรมชาติค่ะ อย่างเช่น การเรียนรู้การสร้างที่อยู่อาศัยจากธรรมชาติค่ะสองนะคะคือสภาพแวดล้อมทางสังคมค่ะ เช่น การเรียนรู้ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์และสื่อมวลชนค่ะสามนะคะ สภาพการจัดการเรียนการสอนค่ะ เช่น การเรียนรู้ในสถานศึกษาหรือการฝึกอบรมที่มีโครงสร้างชัดเจนค่ะ ระดับของการเรียนรู้และชนิดของการเรียนรู้นะคะ ระดับของการเรียนรู้นะคะ แบ่งเป็นสามระดับค่ะหนึ่งนะคะ ระดับการใช้ภาษาค่ะ ก็คือสามารถพูดตามได้แต่ยังไม่เข้าใจค่ะสองนะคะ คือระดับรู้ค่ะ สามารถเข้าใจได้แต่ยังปฏิบัติจริงไม่ได้ค่ะสามนะคะ คือระดับการเรียนรู้ค่ะ ก็คือสามารถปฏิบัติจริงได้แล้วก็ปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอค่ะ ชนิดของการเรียนรู้นะคะหนึ่งนะคะ คือการเรียนรู้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงค่ะ เช่น การอ่านป้ายจราจรหรือคำสั่งการใช้ยาค่ะสองนะคะ คือการเรียนรู้การใช้ทักษะค่ะ เช่น การฝึกพูดภาษาใหม่หรือการใช้กล้ามเนื้อค่ะสามนะคะ คือการเรียนรู้เกี่ยวกับเจตคติค่ะ เช่น ความรู้สึกชื่นชอบหรือรังหรือรังเกียจสิ่งต่างๆค่ะ
ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ แบ่งได้ สาม ปัจจัยหลักค่ะ หนึ่งนะคะ ปัจจัยต่อตัวผู้เรียน เพศ เพศหญิงกับเพศชายนะคะ มีความสามารถในการเรียนรู้ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่าทั้งสองเพศจะมีความสนใจ ความตั้งใจที่แตกต่างกัน เลยทำให้ประสบความสำเร็จไม่เหมือนกันค่ะ อายุ บุคคลมีการเรียนรู้ไปตามวัยค่ะ ซึ่งในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ถึง ยี่สิบห้า ปีนะคะ จะเป็นระยะที่มีความพร้อมในการเรียนรู้มากที่สุด แต่เมื่ออายุเลย สามสิบห้า ปีไปแล้วนะคะ ความพร้อมในการเรียนรู้ในด้านความจำก็จะลดลงค่ะ ความสนใจและความตั้งใจในการเรียนนะคะ ผู้เรียนที่ทุ่มเทให้กับการเรียนรู้อย่างเต็มที่นะคะ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกว่าผู้เรียนที่มีความสามารถเท่าเทียมกัน แต่มีความตั้งใจเรียนที่น้อยกว่าค่ะ ระดับความสามารถทางปัญญาและความถนัด ผู้เรียนที่มีสติปัญญาสูงย่อมเรียนรู้ในสิ่งที่ยากได้เร็ว เรื่องความถนัดของผู้เรียนมีความถนัดในด้านใดก็ย่อมเรียนรู้ในด้านนั้นได้ดีกว่าบุคคลอื่น ความรู้เดิมหรือประสบการณ์เดิม ถ้าผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานในเรื่องนั้นมาก่อน ก็ย่อมทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ง่ายกว่า เจตคตินะคะ เจตคติที่ดีนะคะ จะทำให้ผู้เรียนมีความตั้งใจเรียน สนใจและทุ่มเทกับการเรียนมากขึ้น ความสมบูรณ์ของอวัยวะ ตากับหูมีความสำคัญต่อการเรียน ถ้าผู้เรียนมีสายตาเอียง สั้นหรือบอด ก็จะทำให้รับรู้ข้อมูลในการเรียนได้ไม่หมด ปัจจัยที่เป็นบทเรียนและวิธีเรียน ความยากง่ายของบทเรียน บทเรียนยากหรือง่ายจนเกินไปจะทำให้ผู้เรียนมีแรงจูงใจต่ำกว่าบทเรียนที่ยากง่ายในระดับปานกลาง ความสั้นยาวของบทเรียน บทเรียนที่มีความยาวจนเกินไปจะทำให้ผู้เรียนเบื่อหน่าย ได้เร็วกว่าบทเรียนสั้นๆ บทเรียนที่เรียนโดยปฏิบัติหรือทดลอง ทำให้ผู้เรียนมีประสบการณ์ตรงและจดจำเนื้อหาได้ดีกว่าการฟังอธิบายหรือว่าการบอกเล่าของครูผู้สอน การฝึกฝนหรือทำซ้ำ ไม่ว่าจะทักษะทางภาษาตัวเลข การเรียนรู้และการฝึกฝนเป็นประจำ ย่อมทำให้ผู้เรียน เรียนรู้ได้ดีกว่าผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝน สาม ปัจจัยต่อตัวครูผู้สอน บุคลิกภาพของผู้สอน รูปร่างหน้าตา การแต่งกาย หรือความมั่นใจในการสอน สิ่งเหล่านี้จะสามารถจูงใจในการเรียนให้กับผู้เรียนได้ ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ของครูผู้สอน ครูผู้สอนคือผู้ที่ทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย คือเมื่อผู้เรียนเข้าใจในบทเรียนก็จะจูงใจให้เกิดความต้องการในการเรียนรู้ในบทต่อไป ความรู้ในเนื้อหาที่สอน ครูผู้สอนที่มีความความเชี่ยวชาญในเรื่องที่สอนจะทำให้สอนได้อย่างมั่นใจ และผู้เรียนก็จะได้รับความรู้ที่ถูกต้องด้วย อุปสรรคที่ขัดขวางการทำงาน หนึ่ง สภาพร่างกาย ได้แก่ หูหนวก หูตึง สายตาสั้น สายตายาว ความพิการของแขนขา หรือสุขภาพไม่ดี ทำให้ต้องขาดเรียนบ่อยๆ สอง สภาพอารมณ์ที่ไม่เหมาะสม เช่น ความกลัว ความวิตกกังวล หรือความตื่นเต้น ทำให้ผู้เรียนไม่มีสมาธิในการเรียน สาม ความบกพร่องทางสมองและสติปัญญา คือมีเชาวน์ปัญญาต่ำ สี่ สภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ เช่น คบเพื่อนไม่ดี บ้านเรือนตั้งอยู่ในย่านสลัม หรือมั่วสุมอบายมุข
อ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ความหมายของการเรียนรู้เชิงพฤติกรรมคืออะไร มนุษย์เนี่ยมีธรรมชาติเป็นกลาง พฤติกรรมเกิดจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ หรือเรียกว่า stimulus response นะคะ และมีการเรียนรู้เกิดจากการเชื่อมโยง ระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนองค่ะ ประเภทของพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ ประกอบด้วย สอง ประเภทค่ะ คือ หนึ่ง. พฤติกรรม respondent นะคะ คือพฤติกรรมที่เกิดจากสิ่งเร้าโดยตรงค่ะ หรือเรียกว่า classical conditioning นะคะ แล้วก็ สอง. พฤติกรรม operant นะคะ คือพฤติกรรมที่เกิดจากผลลัพธ์ของการกระทำค่ะ หรือเรียกว่า operant conditioning ค่ะ แล้วแนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้เชิงพฤติกรรมนะคะ ก็จะประกอบด้วย สาม แนวคิด ได้แก่ หนึ่ง. ทฤษฎีการสัมพันธ์เชื่อมโยงของเทอร์ไดนะคะ แล้วก็ สอง นะคะ ก็จะเป็นทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของฟาฟลอฟนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย สาม ก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบกระทำของสกินเนอร์ค่ะ ค่ะ มาเริ่มที่แนวคิดแรกกันเลยก็คือ ทฤษฎีการสัมพันธ์เชื่อมโยงของเทอร์ไดนะคะ คืออะไร ทฤษฎีนี้จะเน้นว่าการเรียนรู้เนี่ยเกิดจากการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้าและการตอบสนองค่ะ ผ่านกระบวนการการลองผิดลองถูก จนกว่าจะพบวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการแก้ไขปัญหานั้นๆค่ะ ทฤษฎีการสัมพันธ์เชื่อมโยงของเทอร์ไดนะคะ ก็จะประกอบด้วย สี่ กฎสำคัญดังนี้ค่ะ กฎแรกนะคะก็คือกฎแห่งความพร้อม คือการเรียนรู้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพเมื่อผู้เรียนมีทั้งความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ สอง. กฎแห่งการฝึกหัดนะคะ คือยิ่งฝึกฝนหรือทำซ้ำบ่อยๆ การเรียนรู้นั้นจะคงทนแต่หากหยุดฝึกก็จะลืมค่ะ แล้วก็กฎที่ สาม นะคะ กฎแห่งการใช้และการไม่ใช้นะคะ คือการที่สิ่งนั้นที่เราเรียนรู้บ่อยๆ จะทำให้จำได้ดีค่ะ แต่หากได้ใช้ได้ใช้บ้าง ไม่ได้ใช้บ้าง หรือไม่ได้ใช้เลยจะทำให้ลืมค่ะ และกฎสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือกฎแห่งผลที่พึงพอใจค่ะ คือหากผลการตอบสนองนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจนะคะ จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยอยากทำพฤติกรรมนั้นนั้นซ้ำเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราทำผลการสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ดีนะคะ เราก็อยากที่จะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และก็ทำผลสอบให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อ่ะ มาดูกันว่า ธอร์ไดซ์เนี่ยได้ทดลองหรือว่าทดสอบอะไรบ้างที่จะได้ทฤษฎีการสัมพันธ์เชื่อมโยงนี้มานะคะ โดยที่ ธอร์ไดซ์เนี่ยได้จับแมวที่กำลังหิวเนี่ยมาไว้ในกรงที่มีสลักปิดไว้ และนำจานอาหารเนี่ยวางไว้นอกกรงค่ะ อ่ะ นักเรียนดูตามรูปได้เลยนะคะ อ่ะ รูปที่หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็นักเรียนก็ดูรูปที่สองนะคะ แมวก็จะพยายามเดินไปเดินมาในกรงนะคะ แล้วก็พยายามที่จะหาทางออกไปข้างนอกเพื่อจะได้กินอาหารตามสัญชาตญาณของสัตว์นะคะ แล้วก็ในขณะนั้นแมวก็บังเอิญเผลอไปจับกับสลักหรือตัวไขที่จะออกมานอกกรงนะคะ อ่ะ แมวก็จะตรงนี้แมวก็จะเกิดการเรียนรู้เพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาว่าถ้าตัวของแมวเนี่ยจะออกไปกินอาหารทำได้ได้อย่างไรบ้าง แต่อันแรกเนี่ยคือเกิดด้วยความบังเอิญก่อน แล้วก็สามนะคะก็คือแมวเนี่ยจับสลักออก และก็สามารถเปิดประตูออกมากินอาหารได้ค่ะ โดยที่ครั้งต่อไปนะคะ แมวเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วในครั้งต่อไปแมวก็จะเปิดสลักออกถ้าอยู่ในกรง ก็ถ้าเปรียบเทียบกับการอีกอีกทดลองที่คล้ายๆกันก็คือแมวอ่ะเข้าไปในกรงแล้วก็ไปจับกับคาน พองี้ตอนแรกเผลอไปจับกับคานก่อน แล้วก็ออกมากินอาหารได้ ในรอบต่อไปแมวก็จะกระโดดขึ้นขึ้นคานหรือไปเกาะกับคานเพื่อจะออกมากินอาหารนอกกรงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีการสัมพันธ์เชื่อมโยงของเธอไดนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่มาแล้วก็การทดลองหนึ่งที่สามารถเห็นแนวคิดและทฤษฎีนี้ได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ค่ะ มาในแนวคิดทฤษฎีที่สองนะคะ ก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของพาพรอฟนะคะ คืออะไร อ่ะ เรามาดูกัน พาพรอฟก็คือค้นพบทฤษฎีนี้จากการทดลองกับสุนัขนะคะ โดยการแสดงให้เห็นว่าการเชื่อมโยงสิ่งเร้าเนี่ยที่เป็นกลางกับสิ่งเร้าที่กระตุ้นโดยธรรมชาติซ้ำๆจะทำให้เกิดการตอบสนองแบบมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ แล้วเรามาดูกันเลยนะคะว่า อ่า พาพรอฟเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างหรือว่าการทดลองอะไรบ้างที่เป็นที่มาของทฤษฎีการวางเงื่อนไขนี้นะคะ อ่ะ ได้พูดกันตอนต้นเลยเมื่อกี้ว่าพาพรอฟเนี่ยได้ทดสอบกับสุนัขนะคะ อ่ะ นักเรียนก็ดูตามรูปได้เลยนะคะว่าเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไร อ่ะ มีสี่ขั้นตอน อ่ะ ขั้นตอนแรกแบ่งชัดๆเลยก็คือก่อนการเรียนรู้ อ่ะ สุนัขเห็นอาหารก็จะแบบเกิดน้ำลายไหลโดยที่ไม่ต้องวางเงื่อนไขเลย เพราะว่าเห็นอาหารก็รู้สึกหิว แล้วก็อันที่สองก็คือก่อนการเรียนรู้ อ่ะ สุนัขได้ยินเสียงกระดิ่งก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรก็คือน้ำลายไม่ได้ไหลนะคะ แต่เมื่อ อ่ะ รูปที่สาม ระหว่างการเรียนรู้ก็จะมีกระดิ่งที่สั่นด้วย แล้วก็มีอาหารด้วย อ่ะ สุนัขก็จะจดจำ แล้วก็จะเกิดการเรียนรู้ ในตอนนี้นะคะอ่ะสุนัขก็จะเกิดการน้ำลายไหลตอบสนองโดยที่ไม่ต้องวางเงื่อนไขค่ะอ่ะและรูปที่สี่ก็คือหลังเกิดการเรียนรู้อ่ะสุนัขก็จะจำได้แล้วว่าเมื่อเราเมื่อเราสั่นกระดิ่งเนี่ยอ่ะก็จะได้กินอาหาร ก็สุนัขก็จะได้น้ำลายไหลออกมา เพราะว่าหิวแล้วก็จะจดจำว่าเมื่อมีคนสั่นกระสั่นกระดิ่งเนี่ยก็จะมีคนมาให้อาหารโดยก็เลยเกิดน้ำลายไหลโดยที่มีเงื่อนไขนะคะยกตัวอย่างเลยก็คือเมื่อครูสั่นกระดิ่งก่อนที่จะเริ่มสอนบ่อยๆนักเรียนก็จะจำได้ว่าต้องมีความพร้อมทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงสั่นกระดิ่งของคุณครูนั่นเองค่ะค่ะและทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกของพาพลอฟนะคะก็จะประกอบด้วยสี่กฎสำคัญดังนี้ค่ะอ่ะอันแรกเลยก็คือจะเป็น extinction นะคะคือหากให้เสียงกระดิ่งโดยที่ไม่ตามด้วยอาหารน้ำลายจะไหลน้อยลงและหายไปค่ะสองนะคะ spontaneous recovery นะคะคือการตอบสนองอาจจะกลับมาอีกแม้จะไม่ได้เสริมแรงนะคะเดี๋ยวก็จะพูดว่าเออเสริมแรงมีอะไรบ้างในหัวข้อถัดไปนะคะอ่ะอันที่สามกฎที่สามก็จะเป็น generalization นะคะคือสุนัขอาจจะน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงที่คล้ายกับเสียงกระดิ่งนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะกฎสุดท้ายคือ discrimination นะคะคือสุนัขจะไม่ตอบสนองหากไม่ได้ยินเสียงที่แตกต่างกันค่ะที่ไม่ได้รับการเรียนรู้ในขั้นตอนระหว่างการเรียนรู้ค่ะค่ะมาในแนวคิดสุดท้ายกันเลยก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบการกระทำของสกินเนอร์นั่นเองค่ะสกินเนอร์เชื่อว่าพฤติกรรมเกิดขึ้นจากผลลัพธ์ที่ตามมานั่นเองค่ะหากได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจพฤติกรรมนั้นจะเกิดซ้ำแต่หากได้ผลลัพธ์ที่ไม่น่าพอใจพฤติกรรมนั้นก็จะลดลงค่ะเรามาดูกันว่าสกินเนอร์มีการทดลองอย่างไรที่เป็นที่มาของแนวคิดนี้อ่ะโดยนักเรียนก็ดูตัวอย่างในรูปนี้ได้เลยค่ะอ่ะตัวอย่างการทดลองนะคะก็คือในการทดลองของสกินเนอร์นะคะหนูถูกใส่ในกล่องทดลองเมื่อหนูเหยียบคันโยกอาหารก็จะตกลงมาทำให้หนูเนี่ยเรียนรู้ว่าการเหยียบคันโยกเนี่ยจะได้รับอาหารค่ะซึ่งหนูก็เกิดความพึงพอใจอ่ะอันนี้ก็จะพูดถึงผลลัพธ์ของความพึงพอใจนั้นถ้าหนูพอใจเหมือนการเรียนรู้เราพอใจในผลลัพธ์ที่ได้เราก็จะเกิดการเรียนรู้นั้นซ้ำๆหรือทำซ้ำนั่นเองค่ะพูดถึงแนวคิดหลักของทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบการกระทำของสกินเนอร์นะคะ อ่ะประกอบด้วยตัวแรกก็คือการเสริมแรง คือการทำให้พฤติกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้น ประเภทของตัวเสริมแรงนะคะ โดยที่เราพูดเลยว่าเราจะมาพูดกันเนาะในสไลด์นี้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะอันนี้อันแรกก็จะเป็น material นะคะ คือสิ่งของ เช่น ของขวัญขนม สอง ก็จะเป็น social คือการชมเชย การให้รอยยิ้มต่างๆนะคะอ่ะอันที่สามก็จะเป็น activity นะคะ คือการให้ทำกิจกรรมที่นักเรียนชอบ อันสุดท้ายเลยก็จะเป็นโทเค็นนะคะ คือแต้มคูปองหรือส่วนลดที่แลกเป็นรางวัลได้นั่นเองค่ะอ่ะสองก็จะเป็นการเสริมแรงทางบวกก็คือการให้รางวัลเมื่อทำถูกต้องนะคะ เช่นครูชมเชยเมื่อนักเรียนทำการบ้านเสร็จอ่ะอันที่สามเสริมแรงทางลบคืออะไร คือเอาสิ่งที่ไม่พึงพอใจออกเมื่อทำถูกนะคะ เช่นการ เช่นให้งดงานบ้านเมื่อสอบให้คะแนนดีนั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นทางลบยังไงนั่นเอง เป็นทางลบยังไงอะมองภาพนะคะว่านักเรียนทำงานบ้านทุกวันแล้วคุณแม่นะคะคุณคุณแม่ว่าเนี่ยนักเรียนสอบคณิตศาสตร์ได้คะแนนดีก็เออวันนี้ไม่ต้องทำงานบ้านนะคะ ก็จะอาจจะทำให้นักเรียนขี้เกียจก็ได้นะคะอาอาจจะนะคะอ่ามาดูในตัวที่สี่เลยก็คือการลงโทษนะคะ คือการทำให้พฤติกรรมนั้นลดลงนะคะอืมก็เหมือนการลงโทษต่างๆ เมื่อนักเรียนโดดเรียนแล้วก็ทำโทษแล้วก็จะทำให้นักเรียนไม่กล้าที่จะโดดเรียนนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้พฤติกรรมนั้นลดลงนั่นเองค่ะอ่าอันที่ห้าคือการเพิ่มสิ่งสิ่งไม่พึงพอใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การตักเตือนเมื่อนักเรียนส่งงานล่าช้านั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็คือการลดสิ่งพึงพอใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หักคะแนนเมื่อไม่ส่งงานนั่นเองค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการเรียนรู้ในมุมมองเชิงปัญญาครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เน้นกระบวนการทางปัญญาหรือความรู้ความเข้าใจ โดยได้ขยายขอบเขตการเรียนรู้จากด้านพฤติกรรม กระบวนการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไปสู่กระบวนการทางความคิดครับ โดยการเรียนรู้ของมนุษย์นี้นะครับมีความซับซ้อนกว่าพฤติกรรมที่เกิดจากกระบวนการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และเป็นกระบวนการทางความคิดที่เกิดจากการสะสมข้อมูล สร้างความหมาย ความสัมพันธ์ของข้อมูลในการดึงข้อมูลมาใช้ และการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ การเรียนรู้นี้นะครับจึงเป็นกระบวนการทางสติปัญญาของมนุษย์ ในการที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจของตนเอง ต่อไปนะครับจะเป็นทฤษฎีที่สำคัญ หนึ่ง ทฤษฎีเกสตัน สอง ทฤษฎีสนาม สาม ทฤษฎีเครื่องหมาย สี่ ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเพียเจ ห้า ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของบรูเนอร์ หก ทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ทฤษฎีเกสตันนะครับก่อตั้งขึ้นในประเทศเยอรมัน ซึ่งเกสตันนะครับเป็นภาษาเยอรมันเดิมมีความหมายว่าแบบหรือรูปร่าง ปัจจุบันนะครับได้แปลว่าส่วนรวมหรือส่วนประกอบทั้งหมดนะครับ ซึ่งเน้นการศึกษาจิตและสมอง หลักการศึกษาทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มเกตันนะครับ ก็คือจิตและสมองมีความเป็นองค์รวม และมีความเชื่อมโยงกันนะครับ และก็แนวคิดสำคัญของทฤษฎีนี้คือ การเรียนรู้ที่ดีย่อมเกิดจากสิ่งเร้าต่างๆ การเรียนรู้ที่ดีเกิดจากการเรียนรู้ในภาพรวมครับ โดยเรามาเริ่มกันที่สาระสำคัญของทฤษฎีเกตันนะครับ ก็คือบุคคลที่เรียนรู้สิ่งประกอบที่เป็นองค์รวมนะครับ ก่อนที่จะรู้ส่วนประกอบย่อยๆ ที่มีความเชื่อมโยงกัน สิ่งที่องค์ประกอบรวมอย่างเป็นระบบที่มีความเป็นพลวัตครับ สอง การเรียนรู้เป็นกระบวนการทางความคิดของแต่ละบุคคล บุคคลจะเรียนรู้ได้ดีต้องใช้กระบวนการทางความคิดที่หลากหลาย เช่นกระบวนการ แก้ไขปัญหา กระบวนการคิดสร้างสรรค์ กระบวนการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ สาม นะครับ การเรียนรู้นะครับ เกิดได้สองลักษณะก็คือ หนึ่ง การรับรู้ หมายถึงการใช้ประสาทสัมผัส รับสิ่งเร้านำไปสู่กระบวนการคิด และก็วิเคราะห์ตีความ และก็แสดงปฏิกิริยาตอบสนอง ต่อสิ่งที่ได้รับรู้นั้นนะครับ แล้วก็สองนะครับ การหยั่งเห็นก็คือ การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน จากการพิจารณาความเข้าใจเหตุผลและ ภาพรวมครับ สี่นะครับ กฎการรับรู้ ทฤษฎีการเรียนรู้กลุ่มเกตันนี้นะครับ มีพื้นฐานแนวคิดหลักคือบุคคลที่จะรับสิ่งที่เป็นองค์รวมได้ดีกว่าส่วนประกอบที่เป็นองค์ย่อยๆนะครับ ก็คืออาศัยการรับรู้สิ่งเร้าต่างๆต่อไปนี้ หนึ่ง กฎการรับรู้ส่วนรวมและส่วนย่อย เป็นกฎที่ระบุว่าบุคคลจะรับรู้สิ่งที่เป็นส่วนรวมก่อน และจึงจะรับรู้สิ่งที่เป็นส่วนย่อย เมื่อต้องการให้มนุษย์เกิดการรับรู้ในสิ่งเดียวกัน ต้องกำหนดองค์ประกอบขึ้นสองส่วนก็คือภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องการให้สนใจเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ครับ และก็ส่วนประกอบหรือพื้น พื้นฐานของการรับรู้นะครับ เป็นสิ่งแวดล้อมที่ประกอบอยู่ในการเรียนรู้นั้นๆ แต่ว่าบางครั้งนะครับสองอย่างนี้อาจจะมองสลับกันได้ครับ โดยตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ถ้าเรามองสีดำเป็นภาพสีขาวเป็นพื้นนะครับ เราจะเห็นเป็นรูปปีศาจ แต่ถ้าเรามองสีขาวเป็นภาพสีดำเป็นพื้นนะครับ เราจะเห็นเป็นรูปนางฟ้าครับ โดยตัวอย่างที่สองนะครับ ถ้าเหมือนเราดูสีขาวเป็นภาพนะครับ สีดำเป็นพื้น เราจะเห็นเป็นรูปพาน แต่ถ้าเรามองเป็นสีดำเป็นภาพ สีขาวเป็นพื้นนะครับ เราจะมองเห็นคนสองคนกำลังหันหน้าเข้าหากันครับ ภาพเดียวกันนะครับ คนบางคนยังมองไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์เดิมของแต่ละคนนะครับ ซึ่งทฤษฎีของกลุ่มเกตันเชื่อว่าการรับรู้ในลักษณะเช่นนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของบุคคลเป็นสำคัญ หรือประสบการณ์เดิมของบุคคลมีผลต่อการรับรู้ภาพและพื้นหรือภาพสองในครับ สี่จุดสอง นะครับ กฎความคล้ายคลึงกัน หมายถึงสิ่งเร้าใดๆก็ตามที่มีรูปร่างขนาดหรือสีที่ใกล้เคียงกัน คนเราจะรับรู้ว่าเป็นสิ่งเร้า เดียวกันหรือพวกเดียวกันนะครับ สี่จุดสาม กฎแห่งความสมบูรณ์นะครับ เป็นกฎที่ระบุว่าบุคคลสามารถรับรู้สิ่งเร้าต่างๆได้แม้ว่าสิ่งเร้านั้นจะไม่สมบูรณ์ ถ้ามีประสบการณ์เดิมที่เพียงพอต่อเติมสิ่งนั้น สิ่งเร้าที่ขาดหายไป บุคคลสามารถรับรู้ให้เห็นภาพที่สมบูรณ์ได้โดยอาศัยประสบการณ์เดิมครับ สี่จุดสี่ กฎแห่งความใกล้ชิดนะครับ เป็นกฎที่ระบุว่าบุคคลจะรับรู้สิ่งเร้าที่มีความใกล้เคียงกันว่าเป็นสิ่งเดียวกัน และก็ สี่จุดห้า นะครับ เป็นกฎแห่งความต่อเนื่องนะครับ เป็นกฎที่ระบุว่าสิ่งเร้าที่มีทิศทางในแนวเดียวกันมีความต่อเนื่อง เกิดจากสิ่งเร้ามีทิศทางไปในทางเดียวกันครับ ห้า นะครับ เป็นการเรียนรู้แบบอย่างเห็น หมายถึงการเกิดความคิดที่แวบขึ้นมาทันทีทันใดขณะที่ประสบปัญหาอยู่ โดยมองแนวทางการแก้ไขปัญหาตั้งแต่เริ่มแรกเป็นขั้นตอนจนสามารถแก้ไขปัญหาได้ เป็นการมองเห็นสถานการณ์ในแนวทางใหม่ๆขึ้น โดยเกิดจากความเข้าใจและความรู้สึกที่มีต่อสถานการณ์นั้นว่าได้ค้นพบแล้ว บุคคลจะมองเห็นช่องทางในการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นในทันทีทันใดครับ โดยเขาได้ทดลองโดยการนำลิงชิมแปนซีนะครับไปขังไว้ในกรง แล้วก็เอากล้วยตั้งไว้ข้างนอก โดยลิงชิมแปนซีนะครับ ตอนแรกๆก็ได้ใช้มือ พยายามเอากล้วยเข้ามาในกรง แต่ว่าก็ไม่เป็นผล แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้สังเกตว่าลิงชิมแปนซีนี้นะครับ ได้เอาไม้ เขี่ยกล้วย แล้วก็ได้นำเข้ามาในกรงได้ครับ ซึ่งการนำทฤษฎีนี้มาใช้ในการเรียนการสอนนะครับ หนึ่ง ครูผู้สอนควรจะให้นักเรียนมองเห็นโครงสร้างทั้งหมดของเรื่องที่จะสอน เพื่อให้เด็กเกิดการรับรู้เป็นส่วนรวม แล้วจึงแยกออกมาเป็นส่วนๆเป็นตอนๆครับ สอง นะครับ เน้นให้ผู้เรียนเรียนด้วยความเข้าใจมากกว่าเน้นด้วยการท่องจำ การเรียนรู้ด้วยความเข้าใจนะครับ ต้องอาศัยสื่อที่ชัดเจนประกอบการเรียน และต้องเรียนด้วยการปฏิบัติ จริง หรือผู้เรียนได้ลงมือกระทำเองครับ สาม นะครับ ฝึกให้ผู้เรียนสามารถโยงความสัมพันธ์ระหว่างความรู้ที่เรียนไปกับความรู้ใหม่ ว่ามีความแตกต่างหรือความคล้ายคลึงกันอย่างไร เพื่อช่วยให้ผู้เรียนจำได้นานขึ้นครับ สี่ นะครับ ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้กระบวนการความคิดอย่างหลากหลาย เช่น การคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การคิดแก้ปัญหาสร้างสรรค์ อย่างการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การคิดสร้างสรรค์ เพราะการคิดเป็น พื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ครับ ห้า นะครับ จากประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย เพราะเมื่อผู้เรียนมีประสบการณ์มากนะครับ จะยิ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความหมาย การเรียนรู้ใด ๆ จะมีความหมายต่อผู้เรียนหากสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียนรู้มาก่อน จึงแบ่งการเรียนรู้ออกเป็น สี่ ประเภท ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้โดยการรับอย่างมีความหมาย สอง การเรียนรู้โดยการรับแบบท่องจำโดยไม่คิด สาม การเรียนรู้โดยการค้นพบอย่างมีความหมาย สี่ การเรียนรู้โดยการค้นพบแบบท่องจำโดยไม่คิด ทฤษฎีการเรียนรู้อย่างมีความหมาย ออซูเบล ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้คือ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้โดยวิธีการรับสารหรือวิธีการค้นพบ ควรเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อผู้เรียน มีปัจจัย สาม ประการ ดังนี้ หนึ่ง เนื้อหามีความหมายต่อผู้เรียนหรือเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกับความรู้เดิม สอง มีประสบการณ์และต้องเชื่อมโยงกับความรู้เดิม สาม ความตั้งใจของผู้เรียนในการที่จะเชื่อมโยง การนำมาใช้ในการจัดการสอน หนึ่ง ระดับความพร้อมของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับระดับศักยภาพของผู้เรียน สอง ความเชื่อมโยงเนื้อหาสาระกับความรู้และประสบการณ์เดิมของผู้เรียน สาม กระตุ้นให้ผู้เรียนตระหนักว่าสิ่งที่เรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สี่ ควรบูรณาการเนื้อหาสาระเข้ากับวิถีชีวิตของผู้เรียน การนำมาใช้ในการจัดการสอน ห้า กระตุ้นให้ผู้เรียนคิดทบทวนถึงประสบการณ์เดิมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียน หก กระตุ้นให้ผู้เรียนเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียนกับหลักการหรือกฎเกณฑ์ที่เคยเรียนรู้มาแล้ว เจ็ด กระตุ้นให้ผู้เรียนวิเคราะห์จัดกลุ่มสิ่งที่เรียนรู้ใหม่ แปด กระตุ้นให้ผู้เรียนสร้างความหมายของการเรียนรู้ ทฤษฎีสนาม การเรียนรู้เกิดขึ้นจากการจัดกระบวนการรับรู้และกระบวนการคิดเพื่อแก้ไข พฤติกรรมมนุษย์แสดงออกมาอย่างมีพลังและทิศทาง เรียกว่าสิ่งที่อยู่ในความสนใจและต้องการที่จะมีพลังเป็นบวก เขาเรียกว่า Life Space สิ่งใดที่อยู่นอกเหนือความสนใจจะมีพลังเป็นลบ ดังนั้น การเรียนรู้จะมีประสิทธิผลเมื่อผู้เรียนมีพลังทางบวก การเรียนรู้เกิดขึ้นระหว่างบุคคลกับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้มีสองชนิด หนึ่ง สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เช่น สถานที่ หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ สอง สิ่งแวดล้อมทางจิตวิทยาส่งผลต่อความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของบุคคล เหล่านี้จะมีจุดเริ่มต้นจากครอบครัว สังคม และเพื่อน การประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนมี สี่ ประการ ดังนี้ หนึ่ง มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สอง ผู้สอนควรแสดงพฤติกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม ผู้สอนควรมีบุคลิกภาพและพฤติกรรมการเรียนการสอนเป็นที่ประทับใจของผู้เรียน สี่ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม เช่น การเรียนรู้ในชุมชน ทฤษฎีคอนสตรัคติวิสต์ การเรียนรู้หรือการสร้างความรู้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจากภายในของผู้เรียน โดยการนำประสบการณ์หรือสิ่งที่พบเห็นในสิ่งแวดล้อม สารสนเทศใหม่ที่ได้รับมาเชื่อมโยงกับความรู้เดิม การนำมาใช้ในการจัดการสอน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนลงมือกระทำในการสร้างความรู้หรือเรียกว่า actively construct มิใช่ passive receive แนวคิดคอนสตรัคติวิสต์แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง แนวคิดคอนสตรัคติวิสต์เชิงปัญญา เน้นการที่ผู้เรียนสร้างความรู้เองผ่านประสบการณ์และการคิดวิเคราะห์ ไม่ใช่การรับข้อมูลจากภายนอก สอง แนวคิดคอนสตรัคติวิสต์เชิงสังคม เน้นการเรียนรู้เกิดขึ้นผ่านการร่วมมือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนสามารถสร้างความรู้ร่วมกันได้ โซนพัฒนาการแบ่งออกเป็นสามโซน หนึ่ง โซนที่เด็กทำได้เอง โดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือเพื่อน เช่น การทำการบ้านที่ไม่ยากเกินไป สอง โซนพัฒนาการที่เด็กทำได้ด้วยความช่วยเหลือ เช่น การสอนการบ้านที่ยากขึ้นโดยใช้การอธิบายหรือการช่วยเหลือ สาม โซนที่เด็กทำไม่ได้ การเรียนรู้เรื่องที่ยากเกินไปสำหรับเด็กในวัยนั้น เช่น การแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนเกินไป